คำถามนี้จะต้องใช้เวลานึกคำตอบนิดนึงนะครับคำถามคือศัตรูของกุ้งก้ามแดงมีอะไรบ้างนะครับ วิดีโอนี้อาจจะช้าๆหน่อยนะเพราะว่าผมต้องนึกไปด้วย ไล่ไปทีละอย่างเลยนก นกนกที่มันกินกุ้งกินปลามันก็กินกุ้งก้ามแดงเช่นกันนะครับ นก อ่า พวกงูกินปลาเออมันก็กินกบ กบก็กินนะ กบก็กิน อืมปลาไหลก็กินนะครับ เอ่อตัว ตัวตะกรวดตัวเหี้ยตัวอะไรนะวรนุชอะนะใช่ไหมเออนั่นแหละตัวตะกรวดพวกนั้นอะที่มันลงน้ำอะ ก็กิน แล้วก็ปลากิน ปลากินเนื้อพวกปลาดุกปลาช่อนปลาหมอปลาชะโด ปลากินเนื้อเออ แม้แต่ปลากินพืชถ้าปลากินพืชหิวก็กิน อืมปู อ่าก็กิน หอย ก็จับกุ้งก้ามแดงกินกุ้ง กุ้งด้วยกันกุ้งก้ามแดงด้วยกันก็กินกุ้งก้ามแดงด้วยกันกุ้งฝอยก็กินกุ้งก้ามแดงด้วย เอ่อเอ่อกุ้งก้ามกรามก็กินกุ้งก้ามแดงด้วยนะครับแต่พวกพวกพวกนี้จะจะไม่โหดร้ายเท่าจะไม่โหดร้ายเท่าปลานะ ถ้าปลาลงเนี่ยปลาหมอปลาดุกปลาช่อน ประมาณเนี้ยสามปลาเนี่ยถ้าลงบ่อโอ้โห แทบไม่เหลือนะครับ แล้วก็ รอบที่แล้วที่ผมทำบ่อไปสี่ไร่นะผมจะเล่าให้ฟังอันนี้เล่าให้ฟังนะทำบ่อไปสี่ไร่ ไม่ค่อยมีปลาเออปลากดด้วยนะไอปลากดเหลืองด้วยนะ อืมก็ก็กินกุ้งก้ามแดงผมทำบ่อไปปรากฏว่าน้ำท่วมน้ำท่วมเสร็จปลานิลลง ได้ปลานิลมาสามร้อยโลได้กุ้งยี่สิบห้าโล เออ <laughs> มันควรจะได้กุ้งประมาณตันหนึ่งอะ <laughs> แต่ว่าได้ปลานิลแทนนะครับแล้วแล้วปลานิลก็อ้วนมากเพราะปลานิลกินกุ้งแบบสะเดวเลยนะ ใครบอกว่าเลี้ยงรวมกับปลากินพืชดีนู่นนี่นั่นถ้าปลากินพืชไม่หิวโอเคอาจจะดีแต่ถ้าปลากินพืชหิวเมื่อไหร่ กุ้งคุณก็คืออาหารปลาดีๆนี่แหละครับนะศัตรูก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้โห ไม่ง่ายนะไม่หมูนะแต่ถ้าเลี้ยงในบ่อปูนเลี้ยงน้อยๆเลี้ยงเพาะพันธุ์แบบป้องกันศัตรูให้ดีอะ โอเคกุ้งก้ามแดงโอเคแต่ถ้าเลี้ยงเยอะๆกว้างๆแล้วเราป้องกันศัตรูไม่ดีอะ มาแม่งทุกช่องทางเลย <laughs> ในน้ำมันก็มีปลามาใช่ไหมบนบกก็มีตะกรวดจ้องจะลงตะกรวดมันรู้ตรงไหนมีของกินอ่ะ ผมเคยเลี้ยงที่จันทบุรีนะ ไม่มีแหล่งน้ำมีบ่อผมอยู่ประมาณหนึ่งสองสามประมาณสามสี่บ่อ ตะกรวดมาจากไหนก็ไม่รู้มันลงบ่อแล้วมันกินจนอิ่มนะมันกินจนอิ่มมันถึงจะขึ้น มันก็มุดอยู่ในนั้นเราจะไม่เห็นมันเลยโอ้โหร้ายกาจร้ายกาจนะนกเป็ดน้ำโอ้โหอันนี้เป็นสัตว์คุ้มครองอีกตะกรวดก็สัตว์คุ้มครองเหมือนกัน จะไปยิงไปฆ่าไปแกงมันก็ไม่ได้นะสัตว์คุ้มครองเอ่อแล้วก็อะไรนะนกเป็ดน้ำอ่ะ นกกาน้ำนกเป็ดน้ำอ่ะ มันลงมันไม่ขึ้นเลยนะ โอ้โหกิน กินกุ้งวันหนึ่งประมาณสิบสองตัว ผ่าท้องมาดูอ่ะผ่าท้องโอ้ยถูกจับไหมวะเนี่ย <laughs> ผ่าท้องมาดูมีกุ้งก้ามแดงอยู่ในท้องมันอ่ะสิบสองตัวแล้วมันก็ไม่ขึ้นเลยมันทำรังออกลูกอยู่ในนั้นเลยโอ้โหแบบ เป็นแหล่งอาหารชั้นดีเลยนะไอ้กุ้งก้ามแดงเนี่ยนกนกนกเป็ดน้ำนกกาน้ำบินผ่านมาเห็นบ่อกุ้งก้ามแดงนี่ยิ้มเลยอ่ะเออแต่ว่าโชคดีหน่อยนะภาคอีสานบางจังหวัดไม่มีนกชนิดนี้แต่ถ้าอย่างฉะเชิงเทราภาคตะวันออกภาคใต้ มีนะบ้านผมมีประจวบมีโอ้โหอย่างเยอะเลย เนี่ยศัตรูประมาณนี้นะ นี่แหละเรื่องศัตรูนี่แหละทำให้คนนิยมเลี้ยงบ่อปูนเพราะว่ามันป้องกันศัตรูได้ มันไม่มีอะไรเลยไม่มีนกมาลงไม่มีตะกรวดมาลงไม่มีปลาช่อนมาลงมันป้องกันได้คนก็เลยนิยมเลี้ยงบ่อปูนแต่ว่าอย่างที่คลิปก่อนหน้านี้บอกไปว่าบ่อปูนอ่ะต้นทุนมันสูงนะใกล้แล้วใกล้แล้วนะฮะ ใกล้สำเร็จแล้วใช่ไหม ถ้าคุณมีคำถามแล้วรู้คำตอบ แล้วก็หาวิธีแก้ไขของตัวเองป้องกันของตัวเองก่อนที่จะเริ่ม ผมว่าสำเร็จนะมีอีกเหลืออีกไม่กี่คำถามละนะเดี๋ยวไปกันต่อ